สัมโมสันทิติโก อาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิตังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสภุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสติ บาหุงสหัสมภินิมิตสาวุธันตังวิเมขลังอุทิตังติเรกมวิโยจิตสาปะระเทนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิตุปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิทุกขาเจ
ใส่ขันข่อยเอาไว้
ติพุทธเกนะสุนัตตา
นั่นเอาขันมานั่น
ตังมังวิสุทธิสุติเมปิปกาวิธานังญาณาคเทนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเต
ขันไผขัน ขันอยู่นี่ไปใส่
สีแดงของพระครูสีเหลืองของประยุทธ์
ตั้งอย่างนี้เนี่ยของประยุทธ์ มันเป็นอย่างงามมาก
ไปพูดช่วงไปตั้ง หัวก็หรอก ย่างไปทางอื่นเนี่ยมันต่อแถวเขาหุ่น
นี่ถามผู้นี่ถามผู้แม่บ้าน ไม่ใช่ไป
เออ ถามกันเนี่ยเห็นเลยลูก มันก็มาเถียงกันเนาะ
มันหอนไหม
แม่ น้ำจะได้
เคยสวย
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ว่ากล่าวนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปุราปริปุเรนติสะกรังเอวะเมวิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังมริตังดุงหังคิปะเมวะสมินตันตุสัพเพปุเรนตุ วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโก วัสโนเอวังสวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปันนังเกสีเสปนาโยคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปโต
ออแต่กี่บันสัง
มันสัง
อยู่บันสัง
นั่นล่ะให้โชคอีกว่างสิ
โอ้
อ๋อตัว
โทษนะครับ
น่ะก็ตายลูก
จำจำได้ฮอดหน้าจำได้ฮอดชื่อบ่บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนไปปานใดนะ เปลี่ยนเนี่ยแต่แถวเด้อ เปลี่ยนเนี่ยแต่แถว
อันกินข้าวกระทายบ่จ้า
เนื่องจากว่าบ่เคยกินกล้วยมาหลายปีแล้วจนสิหลงเลยเลยว่าทดลองกินเบิ่ง ว่ามันสิจำได้ว่ากินกล้วย